โอกาสคือของขวัญอันล้ำค่านำมาสู่ความฝันและความสำเร็จ ดังโอกาสทางการศึกษา เพราะการศึกษาสร้างคน คนสร้างชาติ ย่อมเกิดจากกระบวนการพัฒนาคนให้มีความรู้ ความคิด ความสามารถ เป็นบุคคลที่มีคุณภาพและคุณธรรม นำไปสู่การพัฒนาสังคม การศึกษาจึงเป็นเสมือนบันไดขั้นแรกของทุกๆการพัฒนา เป็นแสงสว่างส่องนำปัญญา สู่การสร้างสังคมแห่งสันติ สมาคมสร้างสรรค์เยาวชนชายแดนใต้กลุ่มสานฝัน จึงเห็นความสำคัญของการเปิดโอกาสทางการศึกษา จัดโครงการ Education for Change การศึกษานำมาสู่การเปลี่ยนแปลงหรือ EC Camp ซึ่งดำเนินการมาถึงรุ่นที่ สามสิบหก จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สำนักงานศึกษาธิการภาค เจ็ด อำเภอเมือง จังหวัดยะลา โดยได้รับการสนับสนุนจากหน่วยเฉพาะกิจสันติสุข ซึ่งโครงการเปิดโอกาสให้เยาวชนระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย สถาบันการศึกษาในพื้นที่จังหวัดปัตตานี ได้เข้าร่วมทำกิจกรรม เป็นระยะเวลา สาม วัน สอง คืน ด้วยหลักสูตรของโครงการ ได้เสริมสร้างพัฒนาทักษะวิชาการ ด้านการติวข้อสอบ A-Level เพื่อเป็นลู่ทางสู่การเข้าศึกษาต่อในสถาบันต่างๆ รวมถึงกิจกรรมแนะแนวการศึกษาต่อ การพิชิตทุนการศึกษา การสร้างความเข้าใจในระบบ ที แคส ที่สำคัญภายในค่าย EC Camp ได้มุ่งเน้นหลักสูตรทักษะชีวิต ด้วยศาสตร์จิตวิทยา ให้เยาวชนชาวค่าย เกิดการเห็นคุณค่าและรู้จักตัวเอง ทั้งกิจกรรมติววิชาชีวิต สุขสู่สำเร็จ กิจกรรมค้นหาจุดแข็งเพื่อสร้างเป้าหมายในชีวิต เพื่อให้เยาวชนได้รู้จักวิธีการและวิธีคิด ตั้งเป้าหมายสานความฝันของตัวเองให้เป็นความจริง ทั้งนี้ตลอดระยะเวลาการร่วมอยู่ค่าย เยาวชนได้รับการเตรียมความพร้อม กระบวนการทางความคิด ผ่านกิจกรรม Walk Rally สี่ ฐาน ได้แก่ ฐานโอกาสทางอาชีพยุค สี่จุดศูนย์ ฐานสันติวิธีทางออกของปัญหา ฐานรู้เท่าทันสื่อ Fake News และฐานการวางแผนทางการเงิน ทำให้เยาวชนมีกระบวนการทางความคิด มีความเข้าใจในการใช้ชีวิตระดับอุดมศึกษา ท่ามกลางความหลากหลายในสังคมพหุวัฒนธรรม โดยสามารถคิดวิเคราะห์ แยกแยะข้อมูลข่าวสาร สถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ บนพื้นฐานความเป็นจริง ถูกต้องตามหลักศาสนา อีกทั้งมีสุขภาวะที่ดีทางด้านร่างกายและจิตใจ เกิดความรู้รักสามัคคีในหมู่คณะ เคารพรักสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ สมาคมสร้างสรรค์เยาวชนชายแดนใต้กลุ่มสานฝัน และหน่วยเฉพาะกิจสันติสุข ขอเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมแก้ไขปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ พร้อมให้ความร่วมมือกับทุกภาคส่วนในพื้นที่ ด้วยการสร้างรอยยิ้ม เติมแรงบันดาลใจ และเราเชื่อว่า พลังของการศึกษา จะนำมาสู่พลังแห่งการเปลี่ยนแปลง สันติสุขจะกลับคืนสู่พื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ อย่างแท้จริงและยั่งยืน
เราไปทางกิจกรรมแบบนั้นก็ได้ เราไม่จำเป็นที่ต้องมานั่งติวแบบนี้ แต่พอเราได้อยู่จุดนี้เราได้รู้ว่าอืมติวก็สำคัญกับเรามากๆค่ะ ความรู้ที่หนูได้มากๆนะคะ ตอนนี้ก็คือการเข้าติว ที แคส หรือว่าการสอบ A-Level
ผมได้รู้สึกดีใจมาก ผมได้เรียนรู้การเข้ามหาลัยแบบอย่างละเอียด
ทำให้หนูตระหนักถึงการศึกษามันเป็นความสำคัญมากในอนาคตของเรา รู้สึกประทับใจกับค่ายนี้มาก ค่ายนี้เปรียบสำหรับหนูนะคะ เปรียบเสมือนแสงสว่างในการพาเราไปสู่ความสำเร็จ
สิ่งที่ผมได้จากการเข้าค่ายในครั้งนี้ก็คือการเข้าสังคมครับทำให้ผมได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ในการคุยกับคนแปลกหน้ากับเพื่อนใหม่ สิ่งที่ได้ประโยชน์อีกคือความรู้การติวเรื่อง A-level
เป็นคนที่แบบว่าเป็นความหวังของครอบครัวแบกหนักมากเลย แต่วันนี้ในค่ายได้รับรู้ถึงพลังบวกจากเพื่อนๆ แล้วก็พี่ๆ
พอมาค่ายนี้ปลุกไฟขึ้นมาใหม่ สัญญาว่ากลับจากค่ายนี้นะคะ อยากตั้งใจที่จะอ่านหนังสือใหม่
เป็นค่ายแรกเพราะตัวเองอ่ะไม่เคยเปิดโอกาสให้กับตัวเองเลย สิ่งที่ได้รับความกระตือรือร้นความตรงต่อเวลา
จากที่ได้มาค่ายนี้ทำให้ซาได้แสดงศักยภาพมาก ขอบคุณเพื่อนที่ให้กำลังใจทุกๆคน
ส่วนสิ่งที่เราได้รับนะครับคือหนึ่งเลยวันแรกที่มาเลยก็คือการหาเป้าหมายในชีวิต เราเป็นคนที่จะไปทางนี้ก็ไปไม่สุดจะไปทางนี้ก็ไปไม่สุด เป็นคนที่ตัดสินใจยากมากครับทำให้เรารู้ว่าเราอยากเป็นอะไรรู้เป้าหมายของเราติวเตอร์ที่มาสอนนี่ก็คือรู้สึกว่าภูมิใจมากคือเก่งมาก
ไม่ผิดหวังเลย มีความสุขแล้วก็ได้ประโยชน์ที่ได้มาในค่ายนี้ที่พี่ฝ้ายบอกว่าให้หนูมีความตระหนักให้ในการมีเป้าหมายชัดเจนให้กับตัวเอง
ได้มีความรู้เพิ่มเติมที่ไม่มีในห้องเรียนเลย ได้เรียนรู้ว่าการวางเป้าหมายเป็นยังไง ก็ รู้สึกว่าโอเค เรามองเป้าหมายในอนาคตของเราชัดเจนแล้ว
ผมดีใจที่มีเพื่อนใหม่ขอบคุณพี่ๆสตาฟทุกๆคนเลยทั้งหน่วย เก้าห้าหนึ่ง และคนอื่นๆที่อยู่เบื้องหลังขอขอบคุณครับ